ได้ยินฉันไหมได้ยินฉันไหมเพื่อน วันนี้เราจับได้หนึ่งคน วันนี้เราทำการทดลองเข็มฉีดยาที่พัฒนาขึ้นมาใหม่กัน เข้าใจแล้วเพื่อน เข็มฉีดยานั่นเพิ่งปล่อยออกมาจากห้องทดลองเองนะ นายระวังด้วยแล้วกัน เออ เข้าใจแล้วนะที่ทำไมเราต้องมาทำงานอะไรแปลกๆด้วยเนี่ยรีบทำมันเสร็จไปแล้วกัน เริ่มฉีดจากที่ขาก่อนแล้วกัน เสร็จแล้วเพื่อน ฉันว่ามันไม่น่ามีอะไรผิดปกติหรอกนะ ฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละเพื่อนเฮ้ย อะไรกันเนี่ย เพื่อน มันตัวบ้าอะไรวะเนี่ย รีบหนีจากที่นี่แล้ว ไม่อยู่นะเว้ย นี่มันอะไรกัน ไม่ สวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้เราอยู่ในเกม People Playground อีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมก็ได้ทำการโหลด mod Super Hero ใน People Playground มาเล่นกันนะครับผม ซึ่งมันก็คือพวก mod Marvel นั่นเองนะครับผม และมาเราก็มี Deadpool ให้เลยนะฮะ เพราะว่านะครับผมอยากจะเอา Deadpool มาสู้กับ Wolverine อันนี้ดีกว่านะครับผม มาเรามาเสกกันดูเลยดีกว่า โอ้โห Wolverine อย่างหล่อเลย โอเคผมได้ทำการหยุดเวลาไว้นะครับ แล้วผมจะทำการปรับเป็น Go Berserk นะครับผมโอเคไปเลยพวก รู้สึกว่ามันจะมี โอ้โห มีเล็บด้วยนะ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ทำไม Deadpool ไม่ใช้ปืนยิงวะ เฮ้ย มีปืนไม่ใช้ยิงกันไปทุบถั่วเขาเฉยเลย What the fuck มันก็ไต่กันอยู่อย่างนี้นะครับ เนี่ยเราช่วยอีกแรงหนึ่งนะครับผม เอาAK ยิงแม่งเลยนะ <laughs> แค่นี้นะฮะศึกนี้มันจบเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวนะ อันนี้มันคืออะไรวะ
I love pants, and I love feet. Feet.
มันคืออะไรวะ รู้สึกมันจะแปลว่า
I love pants,
มันชอบกางเกงในนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอา
pants,
Deadpool มาจัดการหน่อยสิไอตัวเนี้ยมันคืออะไรวะ
feet. I love pants, and
เดี๋ยวเอาดาบให้นายเลยจัดการเลย Deadpool
feet.
ตัวอะไรก็ไม่รู้อะเมื่อกี้
I love pants,
วิ่งหนีเลย
and I love
กลับมานี่ก่อน
feet.
เดี๋ยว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 กลับมานี่ก่อน กลับมานี่ก่อนจะไปไหน
Pants,
จะไปไหน จะไปไหน
pants,
มาให้ทิมซะดีๆเอ้า
feet.
Deadpool ไม่ทิมหรอ ไปไหน ไปไหน ทิมดิโอ้โห
Feet.
มีมือไม่ขยับ เออมันต้องอย่างนี้นี่แหละครับมันจะไม่หยุดพูดอีก
I love pants, feet.
เดี๋ยวดึงออก เอ
I love feet.
อรู้สึกว่าจะตายไปแล้วแต่แม่งก็ยังพูดอยู่นะครับผม I love pants I love pants นะครับผม
Pants,
โอเค
pants.
สับแม่ง Bruce Banner คนนี้นะครับ น่าจะเป็นThe Hulk นะครับผมตัวเขียวๆ ใหญ่ๆนะฮะถ้าให้ผมเดา สามารถแปลงร่างได้นะครับผมไป The Hulk แปลงร่างเลยจัดการคนที่อยู่ในบ้านนี่ <laughs> เดี๋ยวสบายดีไหมพี่ เมื่อกี้หัวโป๊กเลย ไปพี่ The Hulk จัดการคนในบ้านให้หมดเลย Go Berserk นี่ ไปเลย <laughs> คนในบ้านเริ่มหนีแล้ว เดี๋ยวจัดการมัน โอ้ย เอาเดี๋ยวเดี๋ยวมือชกแต่รู้สึกว่า The Hulk จะรีเลือดได้นะครับผม โอ้โหโอ้ยจัดการเลย นี่ นี่ <laughs> โอ้ย โอ้ย ทุบมันเลยเพื่อน ทุบเออเอา <laughs> หัวขาด อะไรวะเนี่ย หัวขาดแล้วยังเดินได้อีกโอ้โห เดี๋ยวโอ้โห จัดการมันตัวที่เหลือนี่ โอ้ยโอ้โห The Hulk เรานี่โหดมากเลยนะครับผมหัวขาดแล้วก็ยังเดินได้โอ้โหโคตรเทพสงสัยต้องให้ Deadpool มาจัดการเท่านั้นแหละนี่ถือดาบไปเลย Deadpool อย่าเพิ่งหนีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปไหน Deadpool อย่าเพิ่งหนี <laughs> รู้สึกว่า Deadpool จะทำอะไรไม่ได้เลยนะครับผมสงสัยเราต้องเอาปืนอะไรก็ไม่รู้นะฮะผมไปเจอมาเอาไปยิง The Hulk แม่งเลยดิอุ๊ยยิงไม่โดน นี่โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปไหนจะไปไหน <laughs> ตัวขาดครึ่งเลยเดี๋ยวยังเดินได้อีกเหรอเฮ้ย <laughs> ไปไหนวะ เดี๋ยวลอยไปไหน กรรมกร Deadpool ตอนนี้นะฮะ The Hulk กับ Deadpool ก็ตัวขาดครึ่งไปหมดแล้วแต่ว่า <laughs> รู้สึกว่าชิ้นส่วนเขาจะยังไม่ยอมตายนะครับผมยัง <laughs> กระเด้งได้อยู่นะต่อไปเป็นไซคลอปส์นะครับผมซึ่งตัวนี้ก็เป็นตัวที่ ยิงเลเซอร์ออกมาจากตานะครับผมถ้าจะไม่ผิดนะเอ๊ะมีบ้านอยู่อย่างนี้แต่มาลองยิงหน่อยสิ เดี๋ยว เลเซอร์มันแรงแค่นี้เหรอวะสงสัยต้องเอา The Hulk จัดการแล้วแหละไม่ได้ละไปเลยพวกทำลายบ้านมัน <laughs> อ่ะเราค่อยๆเอามือจับเข้าไปแล้วก็ ทุบไป <laughs> เอา เดี๋ยวโอ้ยโอ้พังไปหนึ่งอันแล้วเมื่อกี้ ตอนนี้ The Hulk เรากำลัง เลย <laughs> อีกอันหนึ่ง <laughs> ตัวไม่เข้าไปติดในบ้านเลยนะครับต่อไป ย่อ <laughs> มันติดในบ้าน The Hulk เราไปหมด เข้าไปทะลุในบ้าน ไซคอบบอกอะไรของมึงวะเนี่ยผมว่าบ้านมันถึกเกินไปเราคงต้องเอาปืนให้ The Hulk ยิงแล้วแหละนี่ ไปเลยจับไป ที่ขนาดหยุดไว้เนี่ยแต่เผื่อไปกด F โดนโหเป็นแสงเลเซอร์สวยงามดูสิ นี่มันถือไม่ได้เราก็ยิงแม่งซะเลยนะฮะ นี่โอ้โห ไม่เข้าเลยไม่แรงพอสงสัยคนต้องเจอ missile launcher นะฮะจัดไป หนึ่งดอก โอ้โหเละหมดเลยฮะเดี๋ยว what the fuck รู้สึกว่า FPS ตกอย่างหนักเลยนะฮะ ไปนะครับผมเราจะมาทดลองเข็มฉีดยาที่ mod Marvel เขาให้มานะครับผมอันนี้นะฮะอย่างแรกเราคงใช้เป็นไซคอปก่อนแล้วกันถ้าฉีดไปแล้วรู้สึกว่ามันจะใช้ ability ของ ไซคอปได้นะฮะ นี่นะฮะพอฉีดปุ๊บยิงได้ยิงเป็นเลเซอร์ได้นี่อ้าว มีพลังรู้สึกมันมีพลังเฮ้ยคอหัก ต่อไปเป็นเข็ม The Hulk นะครับผมฉีดก็คงจะใช้ability พวก The Hulk ได้นะครับผมนำมาลองฉีดกันดู จะดูซิว่าจะเป็นหน้าตายังไง โอ้โหตัวยังใหญ่ โอ้โหแต่ว่าไม่ตัวเขียวนะอุ้ยตัวใหญ่แล้วทำอะไรได้ต่อ อ๋อสามารถหุบได้ด้วยอ๋อโอเคครับสามารถแปลงร่างกลับได้ด้วยครับนี่แปลง <laughs> ผมไม่รู้มันถึกกว่าเดิมหรือเปล่านะฮะเราจะมาลองยิงกันดู อุ้ยโอ้โหรีเลือดได้ด้วยครับ เจ๋งมากๆรีเลือดได้ต้องยิงหัวเนี่ยเราก็รีได้อีกงั้นถ้าเราฉีดเข็มฉีดยาสีดำลงไปล่ะ มันเป็นการ anti regeneration นะครับผมถ้าเราฉีดลงไป โอเคแล้วเราจะลองเอาปืนยิงดู มาเนี่ยจะไปไหน <laughs> จะไปไหนนี่ อ่ะเฮือเรียบร้อยครับตายโอเคครับมันเป็นเข็มที่ฉีดแล้วไม่สามารถ regen เลือดได้นะครับผมซึ่งก็คือไม่สามารถรีกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้อีกต่อไปนะฮะจะเป็นอย่างนี้ โอเค ต่อไปก็เป็นGambit นะครับผมเขาบอกว่าตัวนี้เนี่ยเมื่อมือเขาได้ถือ item ปุ๊บเมื่อไหร่เนี่ย item มันจะระเบิดทันทีนะครับงั้นเราเอาไม้คทาให้เขาดีกว่านะฮะอยากเห็นว่ามันจะระเบิดยังไงจัดไปเลยเพื่อน ตีมัน โอ้โหอย่างนี้นี่เองครับ ตึกล้มหมดเลย <laughs> เราเข้าไปแตะอะไรเมื่อไหร่ก็ระเบิดทันทีนะฮะตึกล้มหมดเลยต่อไปเป็น Star Lord นะครับผมซึ่งมันก็คือตัวใน Guardian of the Galaxy นะครับผมก็ไม่รู้ว่าตัวนี้เขาทำอะไรได้บ้างนะครับผมในหนังผมไม่ได้ดูนะเขาบอกว่าถ้าเกิดกด F เนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็นใส่หมวกนะฮะนี่ฮะโอ้โหอย่างเท่เลยงั้นเราลองเอามาสู้กับ Wolverine ดีกว่านะครับผมผมไม่รู้ว่าเขาทำอะไรได้นะ เอ้าแล้ว Wolverine เดินไปไหนเดี๋ยว เกิดอะไรขึ้น Wolverine เอ้า <laughs> อยู่ก็หันกลับมาทิ่มมัน นั่นแหละโอ้โห นี่ฮะ รู้สึกจะทำอะไรไม่ได้เลยนะครับผมตัวนี้เอ้ยเมื่อไหร่นายจะปล่อยเขาน่ะนะโอ้โหทิ่มเขาไม่หยุดเลยนะเนี่ยดึงออกดึงนั่นแหละเดี๋ยวช่วยซ้ำเติมด้วยดาบคาตาน่าไฟฟ้านะฮะนี่ฮะ ทิ่ม โอเคเสียบเป็นไม้ลูกชิ้นอย่างนี้ <laughs> เสียบใหม่เสียบใหม่ น่ะ ช็อต โอ้โห ไม่เลยฮะโอ้โห Sea Wing Space Fighter อันนี้รู้สึกจะเป็นยานอวกาศนะครับผมยิงได้ไหมเนี่ย อ๋อยิงได้ครับ เดี๋ยวเราดูไกลๆดูสิ โอ้โหปืนอะไรวะเนี่ยอ๋อแล้วนี่คือปุ่มอะไรวะ อะไรอ่ะโอ้โห บินได้ด้วย เดี๋ยวนะเดี๋ยวอย่าเพิ่งหยุดก่อน ถ้ากดตรงรูปทีวีปุ๊บจะสามารถ บินได้นะฮะผม นี่ดูที่มันจะลอยน้ำได้ไหม ผมว่าจมว่ะ จะจมไหมดู <laughs> ไม่น่ารอด <laughs> โอ้โหบินในน้ำยังใช้ได้อยู่อะโอ้โห ไม่ช็อตด้วยนะครับผมเดี๋ยวนะ มันสามารถบังคับอะไรได้อีกมั้งเดี๋ยว U อ๋ออันนี้บินขึ้นฮะ อ๋อนี่ฮะเป็น YU เราสามารถบังคับได้อันไหนกด P ดูP คืออะไรวะเหมือนเครื่องมันจะทำงานอะไรสักอย่างตรงนี้นะ ไม่รู้นะแต่ว่าบินขึ้นมาก่อนดีกว่า เอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรเนี่ย เกิดอะไรขึ้น What the fuck เราลองเอาไอ้ยานอวกาศลำนี้ยิงเรือเล่นดูนะครับผม เราจะยิงด้วยปืนนี้ก่อนแล้วกัน นี่ฮะ จัดไปเลยโพะโอ้โห เข้ามานิดนึงฮะ ถ้ายิงปืนข้างบนล่ะ อ๋อปืนเลเซอร์ก็ไฟไหม้เลยนะฮะ ต่อไปปืนนี้ โอ้โห ปืนอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวอีกรอบหนึ่ง โอ้โห ยิงทีหายเลย โอเค จะจมน้ำแล้วบินขึ้นมาหน่อย บินขึ้นมาหน่อย มา อย่างนั้นแหละ เราจะมาดูกันว่าเซวิงจะสามารถทำลายไอเสานี้ได้ไหมฮะ มา กดยิงเลยแล้วกัน โอ้ โอ้ ก็เข้าอยู่นะฮะ อีกปุ่มหนึ่ง ยังไม่พังนะฮะ ยังถึกอยู่ ปุ่มที่3ล่ะ นี่ โอ้โห เรียบร้อยฮะ พังเลยครับผมเนี่ยปืนมันแรงจริงๆ ปืนเลเซอร์เนี่ย ผมอยากรู้ว่าถ้าเกิดยานอวกาศเราโดนนิวเคลียร์ไปนี่จะเป็นอะไรไหมนะฮะ เสกมาลูก โอเค 3 2 1เดี๋ยว โอ้โหเศษซากกระเด็นมานี่หมดเลยแล้วโอ้โห โอ้ยจมน้ำหมดเลย รู้สึกเครื่องบินเรา ไม่เหลืออะไรแล้วนะครับผมเหลือแต่ซาก โอ้โหตอนนี้คอมผม FPS ตกอย่างหนักเลยนะ โอเค
Feet,
ถ้าใครชอบเกมนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม วันนี้ผมก็
pants, feet.
ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เรามาเจอกันคลิปหน้านะ
I love, I love feet,
ครับเดี๋ยวนะรู้สึกรำคาญในตัวนี้ว่ะ
pants.
เจอนี่หน่อยเป็นไง